วันนี้มีแต่การ์ตูนแล้วก็หนังที่ดูแล้วทั้งนั้นเลยนะ
สนุกมากเลยเล่นเกมมัน
เบื่อแล้วนะปุ๊กปิ๊ก
เมื่ออะไรอ่ะพี่ฝน
ฉันดูหนังแล้วก็การ์ตูนตรงเนี้ยมาตั้งนานแล้วดูมาหลายรอบเนี่ยเรื่องนึงก็ดูไป 2-3 รอบแล้วเบื่อแล้ว
พี่ฝนก็หยุดดูดี
แต่ว่าฉันยังอยากดูหนังดูการ์ตูนใหม่ๆมั่งนะ
ว่าไงนะพี่ฝน
พี่ฝนอยากดูหนังใหม่ๆเรื่องใหม่อ่ะ
อยากดูหนังเรื่องใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ได้ข่าวมาว่าในโรงหนังนะวันนี้นะเขามีหนังมาใหม่พี่ฝนอยากไปดู
โรงหนังก็ดีนะแต่ว่า
แต่ว่าเรื่องอะไรอ่ะ
คือที่นี่เขาไม่มีโรงหนังไม่ใช่เหรอ
ฮะ อะเดี๋ยวก่อนในอวตารไม่มีโรงหนังงั้นเอาอย่างนี้มีความคิดแล้วพวกเรา
บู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 
เราสร้างโรงหนังกันเองเลยดีกว่า
บู
ฮะใช่ไหมนะโบ
บู
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดบ้านของเรานะเป็นโรงหนังเปิดใหม่
จัดบ้านให้กลายเป็นโรงหนังเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็จะชวนเพื่อนมาดูหนังที่บ้านเหมือน home theater นะ
สวัสดีครับโอ้จะจัดชุด home theater อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ตรงนั้นมีของเยอะแยะเลยนะครับเลือกซื้อได้ตามสบาย
สุดยอดไปเลยที่นี่มีของที่พวกเราต้องการเยอะแยะมากเป็น infinity ไม่รู้จักจบจากสิ้นเลย
ก็เรียกว่าไม่มีวันหมดต่างหากพี่ฝน
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอ
เอาละเราเริ่มหาอุปกรณ์อย่างอื่นมาเพิ่มดีกว่านะ
เราจะต้องมีเก้าอี้ที่นั่งมีโคมไฟ
มีโต๊ะเก้าอี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็มีผ้าม่านด้วยนะขอบอก
อ๋อแบบนี้เองนี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือเก้าอี้นั่ง
นั่นคือเก้าอี้เหรอนะ
ใช่แล้วก็มีโต๊ะไว้เก็บของไว้วางป๊อปคอร์น
โต๊ะวางป๊อปคอร์นเนี่ยนะ
ถูกต้องเลยโต๊ะวางป๊อปคอร์นเนี่ยสำคัญมากเลยละขอบอก
ในโรงหนังนี่เขามีโต๊ะสำหรับวางป๊อปคอร์นด้วยเหรอ
อ๋อก็เราทำที่บ้านเราเราสร้างบ้านเราเราจะต้องมีแน่นอน
หมายความว่าโต๊ะที่วางขายข้างหน้างั้นเหรอ
ใช่มาเร็วเข้านี่โซฟา
โซฟาด้วยนี่ที่นั่ง VIP หรือไง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะถ้าเราดูหนังที่บ้านเราจะต้องนั่งได้สบาย
อ๋อโอเคโอเคงั้นเราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปอ้าวแวะที่นี่ทำไมอ่ะ
อ๋อเราก็จะต้องมีป๊อปคอร์นด้วยไง
เราต้องเตรียมป๊อปคอร์นเองด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีป๊อปคอร์นนี่แล้วพี่ฝนจะเตรียมไปเยอะๆเลย
แล้วใครเป็นคนคิดเนี่ยว่านั่งดูหนังในโรงหนังต้องกินป๊อปคอร์นอ่ะ
อันนี้พี่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่า เรากินข้าวเหนียวหมูปิ้งได้หรือเปล่า
ก็น่าจะได้นะถ้าเป็นที่บ้านเราเองอ่ะ
ที่บ้านเราเองเรากินได้ใช่ปะ
ใช่ๆเพราะว่ากลิ่นหมูปิ้งนี่แรงมากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราเก็บขนมไปเยอะๆเลยดีกว่า
ส่วนใหญ่ขนมขบเคี้ยวแล้วก็น้ำใช่ไหมอ่ะ
ใช่เพราะว่ากินไปแล้วก็ดูหนังไปก็จะสนุกมากเลย
ถ้าเรากินขนมแบบเนี้ยมันก็จะกินไปได้เรื่อยๆไงพี่เอก
มาแล้วค่ะพี่ฝนคิดว่าพวกเราได้เวลาไปจัดโรงหนังแล้วล่ะ
ว่าแต่ว่าจะจัดตรงไหนแบบไหนดีเนี่ย
คิดไม่ออกเลยแฮะ
ก่อนอื่นจะต้องหาที่สำหรับวางจอทีวีก่อนนะ
หาที่วางป๊อปคอร์นก่อนดีกว่า
หาที่วางป๊อปคอร์นก่อนทำไมอะ
<laughs> พี่ฝนอยากกินแล้วนะ
อ๋อแต่ว่าทีวีเนี่ยสำคัญนะเราต้องหาที่ที่กว้างๆโล่งๆนะพี่ฝน
เราจะใช้เป็นทีวีเหรอ
อืทีวีจอใหญ่ไง
ทีวีจอยักษ์เหรอ
จอยักษ์เหรอ
อ๋อใช่แล้วนี่ไงพี่ฝนเจอที่วางป๊อปคอร์น
เอางั้นวางป๊อปคอร์นไปก่อนก็ได้
อยากจะบอกว่าวันนี้นะพี่ฝนชวนเพื่อนมาเยอะแยะมากมายเลยมาดูหนังที่บ้านเรา
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าทำไมมีป๊อปคอร์นแล้วไม่มีไก่ทอด
ไม่มีไก่ทอดเหรอ
โบจะกินไก่ทอดเลยเหรอ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราดูหนังเรียบร้อยแล้วเราค่อยกินไก่ทอดก็แล้วกันนะโบ
ก็น่าจะดีนะเพราะว่าถ้าเราดูหนังไปด้วยกินไก่ทอดไปด้วยเดี๋ยวเราจะอิ่มก่อนนะเนี่ย
ใช่นี่ไงพี่ฝนวางเครื่องดื่มแล้วก็ขนมขบเคี้ยวไว้สำหรับเพื่อนๆที่มา
ว่าแต่ว่าพี่ฝนไปชวนใครกันมามั่งล่ะเนี่ย
อ๋อเป็นความลับเดี๋ยวบอกทีหลังก็แล้วกัน
แล้วจะต้องจัดโซนเป็นสีเหลืองอย่างนี้ด้วยเหรอ
นี่ไงเราจะต้องทำให้ดูสว่างสดใสซะก่อนนะ
บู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 
แล้วก็ดูอบอุ่นไปด้วย
เอาละพี่ฝนเดี๋ยวเราจะไปจัดข้างในต่อทำเป็นโซนสำหรับดูหนังนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางอาหารก่อนเข้าเหมือนกับเรื่องหนังของจริงล่ะ
ในโรงหนังของจริงเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็จะต้องซื้อตั๋วก่อนแล้วก็จะต้องซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องดื่ม
แล้วเราจะไปซื้อตั๋วที่ไหนอ่ะ
อะ ตรงนี้ไง
อ๋อเราก็ซื้อตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่นี่ในโรงหนังก็จะต้องมีวอลสเปเปอร์แบบนี้
พี่เอกคิดว่าเราเอาทีวีมาใส่ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังไม่ได้จัดพื้นเหรอ
พื้นเนี่ยนะ
ใช่เราจะต้องปูพรมก่อน
ปูพรมก่อนพื้นจริงๆสีอะไรก็ได้มองไม่เห็นอยู่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ระวางโต๊ะไว้แถวนี้ก็แล้วกัน
วางโต๊ะทำไมทำไมไม่วางเก้าอี้อ่ะ
อ๋อเราก็จะต้องวางโต๊ะก่อนสิไม่งั้นเราจะรู้ได้ยังไงเก้าอี้จะวางตรงไหนเนี่ย
อ๋อเจ้านี่คือพรมนี่เอง
ใช่แล้วก็มีนี่ด้วยโคมไฟแล้วก็ผ้าม่าน
ถ้าพี่ฝนวางโคมไฟเยอะเกินไปเดี๋ยวเวลาเปิดดูหนังจะมองไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรลองหน้า
โคมไฟมันปิดไฟได้พี่เอก
ใช่แล้วก็มีโซฟาด้วย
โซฟาไว้ข้างหน้าสองข้างแบบเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะทีวีอยู่ไหนนะปุ๊กปิ๊ก
ทีวีอ้าวเราไม่ได้เอาทีวีมาเหรอพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้
อ้าวทีวีไม่ได้เอามาทำไงล่ะคราวเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจัดโต๊ะไปก่อนก็แล้วกันนี่พี่ฝนเตรียมมาอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวก่อนมีเก้าอี้แบบเล็กๆด้วยเหรอ
ใช่จะได้วางขาอ่ะ
วางขากันเลยเหรอ
ใช่วางขาสบายสบาย
อ๋อนอนดูหนังกันสบายเลยนะ
ใช่แล้วก็จะมีเก้าอี้เล็กๆแบบนี้ไว้ให้เพื่อนเรานั่งดูได้ด้วย
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าจองเก้าอี้อันกลมได้ไหม
ได้เลยนี่เจอแล้วทีวีแล้วก็ home theater
อ๋อชุด home theater อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่มาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนขอจัดสถานที่ตรงนี้เป็นลำโพง
ลำโพงคู่วางตรงนี้
ใช่นี่เปิดแล้วเรียบร้อย
แล้วลำโพงตัวใหญ่ก็วางตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ลำโพงตัวใหญ่วางตรงนี้เลยโอ้โหจอกว้างมากเลยพวกเรา
อ๋อต้องวางสองข้างให้เท่ากันสิไม่งั้นเดี๋ยวเสียงไม่ออกพร้อมกันนะ
เอาจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวก่อน ก๊อกก๊อกก๊อก
ฮะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
ใครเคาะประตู
ใครเคาะประตู
ตอนนี้เราก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เอกออกไปดูแล้วกันว่าใครมาเคาะประตูนะ
จะต้องเป็นเพื่อนเราแน่นอนแหละ
นี่ฉันเคาะเรียกตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาเปิดเนี่ย
โอ้โหเวนเดย์มาคนแรกเลยยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ที่บ้านเธอทำอะไรกันนะจ๊ะเนี่ย
อ๋อคือว่าพวกเราเปิดโรงหนังนะจ๊ะ
ว่าแล้วเชียวฉันได้ยินเสียงหนังออกไปถึงข้างนอกเลย
งั้นเอาอย่างนี้เวนเดย์เป็นลูกค้าคนแรกเชิญด้านในก่อนได้เลยนะ
ได้อยู่แล้ว
เลือกที่นั่งได้เลยจ้า
โอ้โหตรงไหนดีเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน
นั่งได้สบายสบายเลยนะเวนเดย์
อ้าวเจ๊คนสวยก็มา
พี่สาวคนสวยก็มาดีจังเลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะนี่ตั๋วค่ะ
ทำไมวันนี้ไม่เดินข้ามถนนล่ะครับเนี่ย
วันนี้ฉันอยากจะมาดูหนังบ้างนะจ๊ะโอ้โหที่นั่งให้เลือกเยอะแยะเลยขอนั่งตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆจอ
เอ้าเป็นยังไงมั่งล่ะจ๊ะ
อ่ะคุณพ่อคุณแม่นี่นา
โอ้โหคุณพ่อกับคุณแม่มาด้วยเหรอครับเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้นะคะวันนี้ว่าเราเปิดโรงหนังเป็นวันแรกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะมาดูหนังกับพวกเราแบบฟรีๆเลยก็แล้วกันค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะจ๊ะเอาไปเราไปหาที่นั่งกันดีกว่านะครับ
มาแล้วค่ะโรงหนังเปิดใหม่พร้อมที่จะให้ทุกคนเข้าไปดูหนังกันแล้วค่ะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราหยิบป๊อปคอร์นกันไปคนละถุงนะทุกคนนะ
จะต้องสนุกแน่ๆนอนเลยนั้นเนี่ย
บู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 
โอ้โหดูนั่นสิวันนี้มีหนังมาใหม่เกี่ยวกับการตามหาความลับขุมทรัพย์มหาสมบัติด้วย